พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช
ตอนเครื่องสีข้าวขนาดเล็กสำหรับชุมชน
ปกติแล้วการผลิตข้าวสารเพื่อจำหน่ายนั้น เกษตรกรต้องขนส่งข้าวเปลือกไปยังโรงสีใหญ่ๆนะครับ
แน่นอนว่าต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าขนส่งและค่าจ้างสีข้าว ครั้นจะซื้อเครื่องสีข้าวขนาดเล็กไว้สีกันเองในชุมชน ก็ไม่ค่อยคุ้มค่า เพราะราคาแพงและประสิทธิภาพไม่ดีพอ แต่ตอนนี้นักวิจัยไทยมีข่าวดีมาบอกครับ
นักวิจัย สวทช ออกแบบและพัฒนาเครื่องสีข้าวขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพในการกระเทาะเปลือกสูง และเมล็ดข้าวหักน้อยกว่าเครื่องสีข้าวทั่วไป เนื่องจากใช้ลูกยางคู่ในการกระเทาะเปลือก ชุดขัดข้าวมีรอบการขัดที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังมีชุดระบายลมดูดรำข้าวด้านนอกตะแกรงขัด จึงไม่มีรำข้าวติดเมล็ดข้าวออกมา เครื่องสีข้าวขนาดเล็กนี้มีคุณสมบัติเด่นคือ สีข้าวได้ทั้งข้าวกล้องและข้าวขาว มีกำลังการผลิตประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัมข้าวเปลือกต่อชั่วโมง หรือ หนึ่งจุดห้า ตันต่อวัน ได้ข้าวกล้อง หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และข้าวขาว ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวที่ได้หลังการสีมีคุณภาพดี มีปริมาณเมล็ดข้าวหักน้อยลง เหมาะสำหรับใช้งานในระดับชุมชน ทั้งสีข้าวไว้กินเอง หรือผลิตข้าวสารออกขาย สร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชน วิจัยและพัฒนาโดย เอ็ม เทค สวทช
พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน